ปิดตำนาน วีออส ประกาศยุติการผลิต โตโยต้า วีออส โตโยต้าเผยทิศทางยานยนต์ปี หกห้า ฟื้นตัวต่อเนื่อง หลังโควิดคลี่คลายและยุค New Normal ทำให้คนต้องการใช้รถส่วนตัวมากขึ้น รับปัญหาเซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลนยังเป็นปัจจัยท้าทายที่ทั่วโลกกำลังเผชิญ กระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์แบบที่ยากต่อการประเมินทิศทาง พร้อมเปิดตัว โตโยต้า ยาริส เอทีฟ ใหม่ ทำตลาดรถยนต์นั่ง สี่ ประตู หลังประกาศยุติสายพานการผลิต โตโยต้า วีออส ในไทยแล้ว นายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และนายสุรศักดิ์ สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เปิดเผยทิศทางตลาดในรถยนต์ปีนี้ว่า มีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้น จากที่คาดการไว้ในช่วงต้นปี และจะมียอดขายในประเทศ แปดแสนหกหมื่น คัน เพิ่มเป็น แปดแสนแปดหมื่น คัน หรือเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยโควิด สิบเก้า คลี่คลาย ทำให้ตลาดมีความต้องการใช้รถยนต์มากขึ้น แต่ก็ยอมรับว่าปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องติดตามและยากต่อการคาดการณ์ทิศทาง อย่างไรก็ตาม บริษัทได้มีการยุติสายพานการผลิตรถยนต์นั่งขนาดเล็กในกลุ่ม สี่ ประตู หรือ ซีดาน ในรุ่น โตโยต้า วีออส ในโรงงานประกอบรถยนต์ของ โตโยต้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแผนการทำการตลาดรถยนต์ในกลุ่มซีดาน หลังจากนี้จะมีเพียงเฉพาะในรุ่น โตโยต้า ยาริส เอทีฟ ใหม่เท่านั้น โดย โตโยต้า เปิดตัวด้วยราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตั้งเป้าราคาการขาย สามพันห้าร้อย คันต่อเดือน พร้อมดึงแบมแบม ก็อตเซเว่น มาเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นหนุ่มสาว สำหรับ โตโยต้า วีออส มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และนับเป็นอีกหนึ่งรถยนต์รุ่นยอดนิยม และใช้อย่างแพร่หลายในไทย ซึ่งการประกาศยุติการผลิตครั้งนี้ ถือเป็นการปิดตำนาน สิบเก้า ปี โตโยต้า วีออส